เพื่อนๆรู้จักโปรแกรม OBS กันไหมคะ หรือโปรแกรม streamlab obs เขามีวิธีการใช้อย่างไร ใช้ในการ Live อย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะคะ ถ้าเราจะโหลด Streamlab เนี่ย เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ Streamlab กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็รอแป๊บนึง โอเคค่ะ นี่ก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้มา แล้วก็กดอันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Mac นะคะ Mac กับ พี ซี เนี่ย เขาจะให้โหลดไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือน้องเปรี้ยวใช้ Mac น้องเปรี้ยวก็จะโหลด for Mac นะคะ ซึ่งน้องเปรี้ยวได้ทำการโหลดเอาไว้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะบอกคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือกดโหลดนะคะ กดโหลดปุ๊บ สมมติเรากดโหลดให้ดูนะคะ แล้วก็จะรอเขาโหลดตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกสำหรับคนที่ใช้ Mac นะคะ ส่วนคนที่ใช้ พี ซี เนี่ย ก็น่าจะเหมือนกันแต่แค่ เขาเรียกว่าไฟล์อะไฟล์อาจจะไม่คล้ายๆกันเนาะ เพราะอันนี้ Mac I Mac โอ เอส นะคะ แล้วก็รอ แล้วก็รอเขาโหลดนะคะ ซึ่งน้องเปรี้ยวเคยโหลดออกมาแล้วแหละ ออกจากอันเก่าก่อนนะ ออกจากอันเก่าก่อน โอเคค่ะ เรารอเขาโหลด โหลดเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปอยู่ในไฟล์นะ โอเค เรารอแป๊บนึงนะคะ streamlab obs เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ OBS เลย เพียงแค่ว่ามันสามารถสร้าง donate ดาวได้ สร้างการแจ้งเตือน donate ดาว คอมเมนต์ การติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด support อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค โอเค เกือบได้แล้วนะคะ รอแป๊บนึงนะ อันนี้คือจะเอาละเอียดตอนโหลด โอเค พอคุณได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ กดไปตรงนี้ค่ะ แว่นขยาย แล้วคุณก็ลากเนี่ย ไปไว้ในแอปพลิเคชัน แล้วเขาก็จะให้เราใส่รหัสเนาะ แต่น้องเปรี้ยวโหลดมาแล้ว น้องเปรี้ยวจะไม่เอาไปใส่อีก เดี๋ยวมัน error นะคะ โอเค โอ้ย นี่ Streamlab Streamlab หน้าตาเป็นยังไง Streamlab หน้า เอาเฮ้ย หาย เฮ้ย ทุกคน Streamlab โอเค เอ้ย ขออภัย Streamlab ก็จะหน้าตาเป็นเหมือนข้อความอะ แล้วก็เป็นตา มีตาใส่แว่น แล้วก็โหลดเสร็จมาแล้วนะคะ ก็รอเขาแป๊บหนึ่ง โอเค นี่นะคะ ตอนนี้น้องเปรี้ยวใช้ โอ บี เอส อัดนะ นี่ก็จะเป็นกล้องของเราก็ อันนี้คือหน้าแรก อันนี้คือถ้าเราใช้ โอ บี เอส อะ แล้วทุกอย่างที่เราตั้งค่าใน โอ บี เอส ก็จะอยู่ในนี้ หน้าพักก็เหมือนกันนะ หน้าพักด้วย อืม ทุกคนเข้าใจนะคะ นี่ มันก็จะคล้ายๆกับ โอ บี เอส นะ แต่ก็จะไม่คล้ายมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นออกเขียวๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านคอมเมนต์นะคะ กดเปิดตรงนี้ก็คือเราสามารถอ่านแชทเวลาเราแบบถ่ายทอดสดพูดคุยไง แบบไม่ได้สตรีมเกมนะ แบบเป็นคนพูดคุยอะไรแบบนั้นได้เลย แล้วก็นั่นนั่นแหละค่ะ มันก็จะมีเหมือนใน โอ บี เอส ทั้งหมดเลยนะ เพื่อนๆน่าจะรู้จาก โอ บี เอส กันเนาะ อืม มันก็จะมีเนี่ย เขาเรียก เขาเรียกสเต็กอะ เนี่ย เอาไว้จัดฉาก จัดซอส อะไรต่างๆ แล้วก็ซอสก็เป็นเวลาเราเอาไว้เลือกเนอะ อย่างเช่น Display Capture Video Capture Device Media Sound แจ้งเตือนโลโก้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ก็จะเป็นของเราทั้งหมด อันนี้คือเราตั้งใน โอ บี เอส ด้วยนะ นี่ เนี่ย ถ้าเราตั้งใน โอ บี เอส ก็คือเขาก็จะมาตรงนี้ด้วยเลย แล้วก็จะมีที่ตั้งค่าอะไรก็จะคล้ายๆ โอ บี เอส แต่มันจะดูยากกว่า โอ บี เอส นิดนึงนะ เนี่ย ทางเนี้ย อันนี้ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ มันคือเป็นตอนน้องเปรี้ยวสตรีมเกมอะแล้วเขาก็มีคนมากดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ตั้งไว้ ถ้าคนเพิ่งเริ่มใช้อาจจะไม่มีก็ได้นะคะ อาจจะไม่มีเนาะ แต่อันนี้น้องเปรี้ยวคือใช้สตรีมเกมไปสักระยะเลยแหละเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดู ถ้าทุกคนอยากบวกซาวด์ก็กดบวกตรงนี้นะคะ กดบวก เนี่ย ก็จะเป็นหน้านี้ แต่ถ้าเป็น โอ บี เอส อะ คือเขาจะให้มาเป็นช่องเล็กๆอะทุกคน คือแบบ คือถ้าเราว่านะ คือใช้ โอ บี เอส มาก่อนไง ก็รู้สึกว่า โอ บี เอส มันก็จะง่ายกว่า แต่แบบนี้คือเขาแยกแบบ เยอะแยะ อืม นั่นสิ มันก็จะดูยากแบบยากๆนะคะ Streamlab obs เนี่ย สามารถส่ง โดเนทดาวแต่ โอ บี เอส ทำไม่ได้นะคะ โอ บี เอส คือต้องพึ่ง streamlab obs เท่านั้น คือน้องเปรี้ยวก็ลองทำไปแล้วก็ทำได้นะ ก็โอเค ก็เราสามารถใส่รูปได้ ทำอะไรได้หลายอย่างมาก Streamlab ก็ดีนะคะ แต่อาจจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่าคือยังไม่ค่อยคุ้นชินมากเท่าไหร่ อันนี้คือพูดนะคะ พูด อันนี้ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงเนาะ ความจริงมันจะมีแค่อันเดียวแหละ ทุกคนอาจจะสงสัยแจ้งเตือนคืออะไร Media Sound คืออะไร อันนี้คืออันที่เราเพิ่มแจ้งเตือนก็คือ โนโด donate ดาวนะคะ donate ดาวการติดตามอะไรไอ้ทำนองนั้นนะคะ Streamlab obs ก็จะมีประมาณนี้ นี่ฟันเฟืองนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่านะ ก็จะเป็นการตั้งค่าก็มันจะเยอะกว่า OBS นะคะทุกคน ก็จะเยอะกว่า OBS นิดนึง ก็คือถ้าเรา ถ้าเราเขาเรียกอะไรอะถ้าเราจะ stream เกมใช่ไหม สำหรับคนที่ใช้ OBS ก่อน Streamlab นะ คือใส่คีย์ใน OBS มาก่อนเลย คือต้องโหลด OBS มาก่อนอะเพราะว่าคือมันหายาก Streamlab น้องเปรี้ยวบอกเลยว่า น้องเปรี้ยวไม่ค่อยชินไงสำหรับตัวนะ แต่แนะนำให้เพื่อนๆใส่คีย์อะ คีย์ Facebook คีย์ คีย์เขาเรียกคีย์อะไร คีย์ Facebook คีย์ YouTube คีย์ Twitter คีย์ Twitch อะไรก็นั่นแหละค่ะ คือต้องเอามาใส่ไง แล้วใส่ใน OBS มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะบอกใน OBS ใส่คีย์ยังไงกดไปที่การตั้งค่านะคะ เราอาจจะบังนิดนึง การตั้งค่ามันอยู่ข้างหลังเราอะโอเค เนี่ยพอขึ้นหน้านี้ปุ๊บ ทุกคนจะเห็นนะ Stream เนี่ย รหัส Steam ก็คือ Stream Key นะคะ เอามาจากไหน เอามาจาก Facebook นะคะทุกคน ก็คือแบบเอาเอามาจาก Facebook แล้วเอามาจากตรงไหนคะ เอามาจากตรงไหน เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เข้าไปใน Facebook ก่อน โอเค จากนั้นเลือกไปที่เพจ Gaming นะคะ เพจ Gaming เนี่ยเราต้องทำอะไรให้ผ่านก่อนนะคะ ถึงจะเปิด donate ดาวได้เนาะ โอเค เข้ามาในเพจ Kawisara Gaming นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอาจจะช้านะ มาแล้วแล้วก็ไปที่ถ่ายทอดสดค่ะ อันนี้คือจะบอกเลยนะว่า Stream Key เอาจากตรงไหน ซึ่ง Stream Key นี่ยาวมากๆ คุณต้องคัดลอกนะคะ Stream Key Stream Key Stream Key นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเกมนี่ค่ะ Stream Key เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ Stream Key อยู่นี่ <laughs> ก็จะเป็น Stream Key นะคะ ก็จะยาวมากๆ ก็คือของใครจะไม่เหมือนกัน เราอันนี้เพจของเราก็จะไม่เหมือนกับคนอื่น เพจคนอื่นก็จะไม่เหมือนกับของเรานะคะ วางยังไงกดคัดลอกค่ะ อันนี้คือทำให้ดูอย่างละเอียดนะ ปิดไปก่อน กดคัดลอกค่ะ ลบ Stream Key อันเก่าของคุณทิ้ง คลิกขวา กด Paste โอเค แล้วก็ตกลงค่ะ แล้วก็จะได้ Stream Key มาแล้วเนาะ อันนี้คือของเราเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็เปลี่ยนได้ในการตั้งค่าเช่นเดิม ทุกอย่างทำมาจากการตั้งค่า โอเคค่ะ เนี่ย Streamlab เขาก็เหมือนกันแต่น้องเปรี้ยวก็ยังไม่ชินไงก็ เอ Stream Key เขาใส่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยยังไม่เข้าใจเลยอะ ก็คือยังไม่เข้าใจเราใช้ในการส่ง donate ดาวก็ประมาณนั้น แต่ถามว่าอะไรดีกว่ากันก็ก็ดีเหมือนกันเพราะเป็น OBS เหมือนกัน อันนี้คืออธิบายอย่างเจาะจงนะ เป็น OBS เหมือนกันคือโปรแกรมทำงานแบบ OBS เหมือนกัน แต่มันก็ยังดีอะ มันก็ดีนะ Streamlab มันดีตรงที่ว่าส่ง donate ดาวได้ OBS ทำไม่ได้ แต่มันก็ OBS เหมือนกันไงก็มันเชื่อมกันนะคะ โอเค งั้นก็น่าจะมีแค่นี้แหละเนาะ มีอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมกันนะคะ จบแล้วค่ะ